Please remain seated.
ชื่อจริงชื่อชลภัทร นฤนาถวานิชนะครับก็ชื่อเล่นชื่อนิกนะครับปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่งเป็น Managing Director นะครับบริษัท Paul Mitchell System ประเทศไทยจำกัดครับก็ในส่วนของบริษัทเนี่ยเรานำเข้าผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมครับมีอยู่สองแบรนด์หลักๆครับก็คือจะเป็น Paul Mitchell นะครับแล้วก็จะมียี่ห้อ Takara Belmont เป็นแบรนด์จากญี่ปุ่นครับจัดตั้งมาประมาณสามสิบกว่าปีแล้ว โดยคุณพ่อผมเองครับแล้วก็เราก็นำเข้าแบรนด์นี้มาสามสิบกว่าปีแล้วโดยที่ผมก็เพิ่งเข้ามาช่วยเต็มตัวก็ช่วงประมาณช่วงโควิดครับประมาณได้สองปีแล้วใช่ จบตรีวิศวะเนาะแล้วก็จบโทบริหารเสร็จแล้วผมไปสอบทุนของการบินไทยครับเพื่อไป train เป็นนักบินแล้วก็ผมบินกับการบินไทยมา หกเจ็ด ปีแล้วพอดีช่วงโควิดปุ๊บพ่อบอกว่า ลาลาออกไหมมาช่วยงานที่บ้านพ่อเขาเริ่มแบบเหมือนอยากจะวางมือแล้วเนี่ย เริ่มเริ่มทำจริงๆจากการจากที่ที่ที่แบบว่าออกออกจากการบินไทยจริงๆจังๆแล้วครับปีสองพันยี่สิบเอ็ดอ่าก็คือแบบสองพันยี่สิบเอ็ดทั้งปีอ่ะแบบหนักหนักจริงๆเพราะว่าเหมือนกับว่า พอเจอเรื่องโควิดเรื่องล็อกดาวน์เนี่ยครับ ร้านร้านทำผมเขาก็แบบไม่ไม่ไม่สั่งของเนี่ยครับใช่ครับเราเราก็ต้องมาบริหารว่าแบบ เออจะต้องทำยังไงต่อเลยครับแล้วบวกกับว่าเราก็เพิ่งเพิ่งเข้ามาเงี้ยมันมันก็แบบงงๆมึนๆงงๆอยู่ปีนึงเลยครับแต่ว่าปีนี้ก็เหมือนปีที่เหมือนเราเริ่มแบบเริ่มปีกกล้าขาแข็งอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออเราก็แบบเหมือนมีความมั่นใจมากขึ้นในการแบบทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับครับผม ก็คือแบบเหมือนเวลาเวลาที่เราไปทำงานกับทางสายการบินนะครับ ก็แค่แบบพยายามแต่งตัวให้อยู่ในกรอบของเขาก็โอเคแต่แต่เรื่องในเรื่องของแบบ personality บุคลิกภาพเนี่ยก็ก็ประมาณนี้แหละเออ
คงเป็นคนสนุกสนาน
ครับครับคนก็ถามว่าแบบเออแบบ อย่างรอบนี้ใช้สีอะไรอะไรเงี้ยก็จะได้แบบขายขายขายของลูกค้าด้วยอะไรเงี้ยคือลูกค้าเขาก็เขาก็ทำสีผมเองเงี้ยเออ
ตัวไหนดี
ก็มันจะได้คุยกับเขารู้เรื่องด้วยแหละคือตั้งแต่เกิดมาไม่เคยไม่เคยฟอกสีผมไม่เคยทำสีผมมาก่อนเลยครับใช่ครับแล้วก็แล้วก็เราก็เลยแบบอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ลองก็ได้ก็ลองก็ได้อะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าแบบเออเหมือนพอทำสีรอบแรกแล้วเหมือน เข้ากับลูกค้าบางบางกลุ่มได้ดีขึ้นอย่างเงี้ยครับเออก็ก็เราก็เลยแบบก็ทำเรื่อยๆอะไรเงี้ยใช่
ก็เลยลองผลิตภัณฑ์อะไรไปเรื่อย
ใช่ ฟรีด้วยจริงๆก็ทำฟรีด้วยก็โอเคครับ เหมือนเหมือนบางวันก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้เจอลูกเลยอะไรเงี้ยพยายามจัดตรงนี้ให้ให้มันดีขึ้นเนี่ยครับแล้วก็เรื่องออกกำลังกายเหมือนกันแต่ต้องพยายามลากลากตัวเองกลับไปออกกำลังกายให้ได้อะไรเงี้ยครับคือเมื่อก่อนออกบ่อยกว่านี้ครับแต่เหมือนพอพอพอมีลูกแล้วอะเราก็แบบว่ากลับถึงบ้านจากที่ทำงานอะเราเราก็อยากใช้เวลาอยู่กับลูกไงในในส่วนของเรื่องธุรกิจนะครับคือคือเหมือนกับว่า ผมผมเข้ามาตอนโควิดเนาะคือมันคือแบบจุดที่เหมือนแย่ของของบริษัทของบริษัทอย่างเงี้ยไอการที่มันมีการแพร่ระบาดของโควิดเกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้มีลูกค้าเอ่อเดิมๆของเราเนี่ย เขาหายหายจากจากเราไปเยอะครับเพราะฉะนั้นปี สองพันยี่สิบสอง ที่ที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ต้นปีอ่ะมันจะเป็นช่วงเวลาที่เราอาจจะต้องไปเจาะหากลุ่มลูกค้ากลุ่มใหม่ๆนะครับเอ่ออาจจะเป็น generation ที่ที่ที่เด็กลงกว่ากว่าเดิมนะครับเอ่ออาจจะเป็นว่า เป็นการ rebranding แบบ soft ๆอย่างเงี้ยครับเอ่อเพื่อให้แบบคนคนรุ่นใหม่เขารู้จักแบรนด์เรามากขึ้นอย่างเงี้ยครับผมได้ลูกค้ากลุ่มใหม่จากปี สองพันยี่สิบสอง ปี สองพันยี่สิบสามเนี่ยผมก็จะพยายามให้รากฐานตรงนี้มันมั่นคงมากขึ้นครับ